อืม
อืม
แถวแถวนี้ใกล้อนามัยไหม
ทำไม
จะไปขอยืมวีลแชร์ซะหน่อย
ไม่ไหวแล้วเหรอ
มาไม่ทันมันจะปั่นให้ไว
อ๋อ ถึงบ้านวันเพ็ญแล้ว
ถึงแล้วอ่ะ
อืม
เออมาบ่อยๆ
เขินอะ เขิน
ไม่ต้องเขิน
เขิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เขิน ยิงเลยเหรอ
ยิงเลยมันผลักเลย
เข้าไปหาวันเพ็ญเลยดีกว่าเนาะ
ไปเลยไปเลยครับ
วันเพ็ญ วันเพ็ญอยู่หรือเปล่าวันเพ็ญ
อยู่จ้า พี่ไพวัน อืม
ทุกทีวันเพ็ญตัวเก่าอะมันไม่ได้ดีด้าขนาดนี้นะ
เอาเหรอ โทษทีโทษที
ครั้งแรก ครั้งแรกไงน้องไม่เคยไง
อ๋อ ครั้งแรกก็ขนาดนี้เลยเหรอ
น้องไม่เคยแสดงไม่เคยรู้บทบาทว่าลักษณะจะเป็นยังไงไงอะไรอย่างนี้ก็
อ๋อ หวาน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 
ขอขอขอหน่อยได้เนาะ
ได้ได้เอาเลยเอาที่เองตามสบายเลย
เออ
เออ
น่ารักเออน่ารักไหมเนี่ย
น่ารักสิ
I love somebody love
นี่เลยแกะให้พอดีเลย
ทำไมอะ
ของฉัน
เอาของแกไง
เออ
พี่ไปไงมาไงจ๊ะเนี่ย
ก็มาหาตัวนั่นแหละ
อ๋อ
น่ารักจีบดิจีบ
คบกันแล้วก็ยังต้องจีบเหรอเติมความหวานให้กันงี้เหรอ
เติมก่อนจะไปไงต้องร้องก่อนให้เขามั่นใจว่าเราเนี่ยรักเขาร้องเป็นกลอนลิเกไง
อ๋อ อุ้ยแต่ฉันไม่ได้เตรียมมาสิ
อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ร้องตามที่ผมบอกทีละวรรคเลย
อ้าว
อ๋อพี่บอกทีละวักเลยใช่ไหม
ได้ได้
ก็ได้ร้องก่อนก็ได้
ความรักเราจะได้เหมือนไงเล่นแถวแถวชายทะเลด้วย
อืม
พี่เป็นปูน้องก็เป็นปู
พี่เป็นปู น้องก็เป็นปู
เราไปมาหาสู่
เราไปมา หาสู่
กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน
กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ขึ้นก็ล่องลงก็ล่อง
ขึ้นก็ลง ลงก็ลง
เสียจนกระดองพี่เป็นมัน
เสียจนกะฮะ
กระดองปู กระดองปูมันมันมันขึ้นลงรูปูบ่อยๆแล้วมันถูบ่อยๆมันจะมันไงเดี๋ยวจนกระดองพี่เป็นมัน
แปลกๆเหรอ ขึ้นก็ลง ลงก็ลง จนเสีย กระดองพี่เป็นมัน
แน่นะ กระดองเป็นมันเลย เป็นมันเลยเหรอ
ต่อ
จ้า
เป็นผู้หญิงต้องต่อเขา
อ๋อหนูก็ต้องต่อ
ต่อเขาเดี๋ยวพี่สอนคำร้อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้าแมวเขาสอนลำ
เดี๋ยวสอนท่า จ้า
เออใช่เพราะว่า
ลิเกมันต้องทั้งร้องทั้ง
สอนท่า
ร้อง
ทั้งร้องทั้งรำ
ลำ
ร้องให้หนูเป็นต้นอย่างนะต้นแบบนะ
นะเป็นเป็นต้นยางนะอีกนิดเดียวจะเป็นต้นยางอยู่แล้ว
เป็นต้นแบบนะจ๊ะ
ต้นแบบจ้าจ้าจ้า
จ้า
โอ้ยน่ารักเหลือเกินเห็นไข่มุก
คอยลำด้วยล่ะ
เห็นไข่มุกแล้วอยากกลับไปตีเมียให้ตาย
แหมแกนี่เนาะอย่าไปอยู่ใกล้มันมากนะ
มายืนไม่ได้คิดอะไรเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
แต่ถ้าเราไม่นุ่งล่ะ
ไม่แน่ฮะ ไม่มีไม่มีไม่มีฟังลองตามนะลองตามเออเออเออ
จ้า
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว ร้องเป็นกอลิเกน้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว
ขึ้นยังไงล่ะอ๋อแม่แม่ร้อง
อันนี้เขาร้องอ่ะเดี๋ยวแม่เป็นท่าให้ไง
คุณพี่
เออ
อ่า
น้องเป็นปูเป็นแล้วมาร้องตามสำเนียงฉันเนี่ยนะเสียงฉันดีซะด้วย
ก็คือฉันไม่รู้เลยละจ้า
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว
น้องเป็นปู
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว ยังไงนะคะแม่
นี่ รูน้องเล็กนิดเดียว รูน้องเล็กนิดเดียว
เฮ้ย พี่สอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่ก็จะร้องท่าเดียวเลย
รู รู
พอสอนให้ร้องรูน้องมีนิดเดียวก็จะร้อง
ตั้งใจอยู่
รูปู
อ๋อเพราะว่าพี่เป็นปูน้องเป็นปู
เอออันนี้เขาอยู่ในรูรูปู
อ๋อ อยู่
ก็ไปร้องหลายคำเดี๋ยวมันจะล่วงไม่ทันไง
เอาใหม่เอาใหม่
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว รูน้องเล็กนิดเดียว
โอ้น้องเล็กนิดเดียว
ไม่เล็กแล้วนะไม่เล็กแล้ว
โอ้
นี่
เดี๋ยว
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เล็กนะลูกอย่างนี้ไม่เล็ก
ใคร ใครที่ไหนเขาสอนรู
ปูมันตัวใหญ่
อ๋อ
น้องเล็กนิดเดียวใครสอนเนี่ย
ก็ปูปูทะเลไงจ๊ะปูใหญ่
ปูทะเลไงไอตัวใหญ่ๆ
น้าแมวเขาให้ทำแค่นี้รูน้องเล็กนิดเดียว
เออ
อืมนิดเดียว
อย่างนี้หรือหรือ
ไม่ใช่อย่างนี้
หรือรูปูยายแมวแค่นี้เองวะ
หมายถึงลูกอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ